ชื่นชมนักร้องหนุ่มใจบุญ ช่วยเหลือแม่ลูกนอนข้างถนน เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ นักร้องหนุ่มการทัศนะเจ้าของเพลงฮิตคาถาขุนแผน ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรมเล่าว่า แวะซื้อของเซเว่นระหว่างเดินทาง พี่ทีมงานเดินมาบอกว่า เห็นแม่ลูก นอนอยู่ข้างเซเว่น ผมเลยตัดสินใจซื้อข้าวและน้ำไปให้ และได้สอบถามจึงได้รู้ว่า ทะเลาะกับสามี เรื่องไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ เลยหอบลูกออกจากบ้าน เพื่อจะไปหาเงินมาจ่ายค่าไฟ ผมตัดสินใจชำระค่าไฟทุกบาทที่ค้างไว้ให้ และให้เงินค่ารถ เพื่อให้พี่เขาไว้จ่ายค่ารถกลับบ้าน กลับบ้านนะพี่พาลูกกลับบ้าน ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมในน้ำใจของหนุ่มการกันอย่างมากมาย และขอให้สิ่งที่การทำไปนำไปสู่ความเจริญ ปังๆขึ้นไปอีก ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ